สวัสดีสวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับ ขายหัวเราะฉบับ หนึ่งพัน นะครับ ก็เขาก็ไปฉลองกันที่หนังสือ a day กันนะครับ ในตรงนี้ อ่านี่ครับ นี่เราจะมารีวิวนะครับ นี่ก็จะเป็น a day เล่มที่ เก้าสิบแปด นะครับ ปกก็จะเป็นอของอวัตนะครับ ก็จะมีมุกบอกว่า อ้าว นี่จ้ะ ขายหัวเราะปกทองฉลอง หนึ่งพัน เล่ม อุตส่าห์ว่ายน้ำไปซื้อมาให้ตอนที่เธอหลับนะ นั่นไง ผีก็รับนะครับ จริงๆมีมุก เอ่อ เปิดหน้าปกด้วยเกาะขายหัวเราะนะครับ เป็นแบบว่าผู้หญิงติดเกาะกับผู้ชายติดเกาะครับ มุกนี้เราก็จะเล่นกันมามากเลยครับ โอ้ย ตายแล้ว ลืมแนะนำตัว เอ่อ ผมชื่อน็อตนะครับ ก็เคยเขียนการ์ตูนอยู่ขายหัวเราะนะครับ ก็ตอนนี้ก็ยังเขียนการ์ตูนอยู่ในเพจน็อตขายหัวเราะนะครับ ก็ลงงานเรื่อยๆครับ คิดแก๊กได้ก็ลงครับ อ่า นี้เสร็จแล้วนะครับ ก็แล้วก็มาดูข้างในกันครับ ว่าจะเป็น เป็นอะไร มีอะไรบ้าง เป็นอะไรบ้างนะครับ ปั๊บ นั่นไง เปิดมาแล้วก็เจอนี่เลย ใบผันแก๊กครับ นี่ใบผันแก๊ก อันนี้จะเป็นว่าคือเราจะส่งแก๊กไปเท่าไหร่เงี้ย เราก็จะแนบแก๊กไปด้วยครับ ให้เพื่อให้บก.ได้ พิจารณาครับ พอบก.พิจารณาเสร็จแล้วบก.ก็จะบอกว่าเนี่ยเราผ่านกี่หน้านะ มีแก๊กผ่าน สองหน้า สามหน้า สี่หน้า สิบหน้าก็ว่าไปครับ นี่อันนี้ เปิดเข้าไปข้างในอีก อันนี้น่าจะเป็น เอ่อ a day ปีพศห้าสิบสองห้าห้าหนึ่งนะครับ นี่อันนี้จะเป็นบก.นะครับ นี่เป็นลายเส้นของน้องรุ่นใหม่ น่าจะเป็นน้องนายเอกนะ ลายเส้นแบบนี้ อ่า อันนี้ก็จะเป็นลายเส้นของน้องยุงครับ เป็นอาทีม อ่า โอเค ว่าจะ อันนี้ก็คือรายละเอียดว่าตรงนี้มีแก๊กอะไรบ้างในขายหัวเราะนะครับ นี่จะมีทั้งมนุษย์หมาป่า ผีกระสือ หมอผีท่านยม นะฮะ เทพารักษ์ <coughs> อาลาดิน ผีกระหัง วิญญาณ ไปรษณีย์ตำรวจนะครับ มีทุก มีทุก อาชีพเลยครับ โอเค เดี๋ยวเราจะ อันนี้น่าจะเป็นลายเส้นของยุงนะครับ อ่า ใช้ยุงนะครับ นี่ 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 ลายเส้นตรงนี้ของยุงครับ เดี๋ยวเราจะไปปุ๊บ อ่า ข้ามไปหน้านี้เลย หน้าขายหัวเราะเลยครับ เอ่อ เดย์นี่ก็เป็นหนังสือเกี่ยวกับให้แรงบันดาลใจกับวัยรุ่นนะครับ ผมก็ชอบมากครับ ตอน ตอนแรกๆอ่ะ โอ้โห อ่านแล้วมี เรียกอะไร เอ่อ มีแรงบันดาลใจ impatient อ่า อันนี้นะครับก็จะเป็น หน้า บรร อ่า บรรณาธิการบรรณารักษ์สารบัญหน้าสารบัญครับ บรรณารักษ์อะไรเล่าถึงโป๊ะ สารบัญนะครับตรงนี้ อ่า ขายหัวเราะ จะเป็น อันนี้จะเป็นลายเส้นของพี่ต่ายนะครับ สารบัญของขายหัวเราะน่าจะเป็นแบบนี้ครับ ก็จะมีการ์ตูนของบรรดานักเขียนต่างๆครับ รวมอยู่กันนี้นะครับ นี่รวมกันมาอยู่ในหน้านะครับ อ้าว หลายคนเลยเห็นไหม สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบคน เกือบยี่สิบคนนะครับ อันนี้ครับ อืม โอเค ทั้งใหม่ทั้งเก่ารวมกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ แซงกันแอล แซวกันเอง ก็จะเป็นว่ามุกตลกที่นักเขียนนะครับ อ่า แซวกัน เรื่องชื่อบ้าง เรื่องฉายาบ้าง อย่างนี้ไง อ่า อาวัดกับตาโตนี่คือคนคนเดียวกันนะครับ เขาก็เอามาแซวกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ลายเส้นของ เอ่อ พี่นิกนะครับ นี่ อันนี้ อันนี้ตายนิกป้อม พุงพะโล้โชมาดเสีย นี่นะครับ อ้วนๆ มีแต่คนอ้วนนะครับ ขายหัวเราะ ยกเว้นบก.นั่นแหละ ไปออกกำลังกาย ร่างกายดีมากครับ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นกรนะครับ กรนี้ก็จะเป็นแบบว่าจะมีชื่อนักเขียนอยู่ในนั้นด้วย อ่า นี่ครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นตัวผมครับที่พี่นิกวาดให้นะครับ อันนี้จะเป็นรุ่นสมัยก่อนแล้วผมจะยาวๆหน่อย น็อตโดดโดง อยากพบไก่อยู่ทุกวัน นี่เป็นไง น่ารักเชียว อันนี้ก็จะเป็น ลายเส้นน้องๆ ที่ยัง ไม่กลายพันธุ์ อ๋อ ไม่ใช่กลายพันธุ์ พัฒนา พัฒนา <laughs> แต่ผมชอบเรียกว่ากลายพันธุ์เรื่อยเลย อ่า อันนี้จะเป็นน้องต้น อ่า นี่ครับ เหยาะมุกโดยบก.อ่า นี่ครับ นี่ก็จะเป็น เอ่อ จะเป็นชื่อนะครับ ว่ามีใครบ้าง ใครทำหน้าที่อะไรบ้าง อยู่ที่ไหนบ้างนะครับ ตรงนี้ เผื่อท่านที่ยังไม่รู้จักนะครับ ผมก็เลยเอามารีวิวให้ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นป้านะครับ อ่า อันนี้น่าจะเป็น บริษัทสาขา เอ่อ แถวพานฟ้านะครับ ตรงนี้ จะเป็นที่ส่ง ที่ส่งหนังสือ ด้วยนะครับ อ่า นี่จะเป็นประวัติของท่านนะครับ เก่งมากครับป้า นี่ก็จะเป็นหนังสือที่ป้าทำ เก่าๆนะครับ อันนี้ รวม นักเขียนโหเยอะมาก นี่หนูจ๋าเบบี้ ตั้งแต่ปีพศเท่าไหร่ก็ไม่รู้ครับเนี่ย บางทีไม่ได้บอก แต่อันนี้เล่มหนึ่ง อันนี้เล่มปกนี้น่าจะเป็นปก ที่ขาย เอ็น เอฟ ที นะครับ น่าจะขายได้ไปประมาณเท่าไหร่ สามแสนหรือหนึ่งล้านเนี่ยครับ จำไม่ได้นี่นี่มีคนซื้อไป ไม่รู้ใครซื้อนะ หรือว่าพี่ต่ายซื้อไป อ่าอันนี้จะเป็นมุก ดีมุกคนดัง ก็จะเป็นเอ่อ ในในหนังสือก็จะเป็นขอทานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ ขอทานในดีไซน์ของนักเขียนต่างๆนะครับ อันนี้จะเป็นหลายคนก็หลาย character ครับ character ต่างๆนี่อันนี้ เส้นจะไม่เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นคนป่า นี่มีมานานมากคนป่ากินคน นี่ก็จะเป็นเอ่อเทพารักษ์ เทวดาเทพารักษ์ที่แบบว่า เวลาใครทำ ขวานตกหรือสมัยนั้นนะครับ หรือว่าใครจะมาขอหวยนี่ก็ มาหาเทพารักษ์ได้เลยขอพร อันนี้จะเป็นคนคุ้นเคยนะครับ อันนี้จะเป็น ตัวละครที่คุ้นเคยตั้งแต่ยุคการเริ่มอืมอันนี้ เป็นท่านจอมยุทธนินจาจอมยุทธ อ่า หนูหินคุณมิ้นแล้วก็น้องมิ้นน้องมิ้นน้องมิ้นเหมือนกันใช่ไหมน้องมิ้นนะ น้องมิ้นนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็น นางเงือกนี่นางเงือกน้อยนี่เราก็บอกว่าเล่นกันโอ้โห เรียกว่าแก๊กนี่นับเป็นพันได้นะครับพันแก๊กนะ นี่ก็เป็น แม่บ้าน แม่บ้าน ที่แบบว่ารอผัวกลับบ้านดึกๆถือสาก แก๊กนี้โอ้โหก็เล่นได้กันเยอะเหมือนกันนะครับ นี่ก็จะเป็นแก๊ก พญายม character ต่างกันมากครับนี่ครับที่ขายหัวเราะ รับสมัคร นักเขียนเข้ามาเพราะว่า character มันต่างกันลายเส้นต่างกันชัดเจนครับว่าทุกคนต่างมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็น สัตว์ต่างๆครับจะเป็น มด อันนี้ ดังมากครับไก่ตัวนี้ชื่อ วันลบนะครับไก่วันลบแต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อเป็นวิลลี่แล้วครับ อันนี้วิลลี่อันนี้เจ้าพะโล อันนี้สนัน อันนี้เจ้าบิ๊กอันนี้เจ้านุ่นของพี่ต้อม เจ้านุ่นของพี่ต้อมนะครับอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ ผมพิเศษอลาดินครับอันนี้ เป่าให้งูมันขึ้นเนี่ยงูมันขึ้นเป่าให้งูมันขึ้นงูก็มีอันนี้อะไรนะ เอ่อ ดนตรีดนตรีในหัวใจเหมือนกันนะ อันนี้สายลับจากบก.พิทิศครับอันนี้จะเป็นเรื่องสั้น ของบก.ว่าอ่าพวกนักเขียนคิดได้ไงบก.ทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยอือฮึ อ่านี่จะเป็นนักข่าวสาวเข้ามาสืบ ดูพฤติกรรมของบก.นะครับ นี่อยากถ้าใครอยากรู้ก็ลองไปดูมาลองไปดูก็ได้ครับอันนี้ แต่คิดว่าน่าจะยังน่าไม่น่าจะมีขายแล้วนะครับเพราะว่าน่าจะเป็นพวกของสะสมนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็น มุกเก่าเล่าใหม่ เนี่ยครับ เป็นมุก เอ่อ ติดเกาะ มุกโจรมุมตึก อันนี้คนพูดไปปุ๊บก็รู้จักกันเลยนี่ อ่า พญาโยม คนป่า ผัวกลับบ้านดึก ชายชู้ เห็นไหม ต้องหลบใต้เตียง มัน มันสามารถต่อยอดได้นะครับ บางทีแบบเรา เอ่อ เห็นมุกคนนี้แล้ว เราก็ต่อแก๊กจากคนนี้ได้เลยครับ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ <laughs> มันสามารถตลกได้อีกอะไรประมาณนี้ครับ คือมุมมองมันมีเพิ่มอะไรประมาณนี้ครับ เพิ่มมุมมองได้อีก นี่แก๊กสามช่อง ดูสักทีทำไมมีแก๊กสามช่อง อ่า อันนี้โจรมุมตึก นึกแล้วว่าต้องมีโจรแอบอยู่มุมตึก ฉันเลยเตรียมเงินมาด้วย รอบคอบดีไหม แหม สงสัยอ่านขายหัวเราะเยอะนั่นเอง ตึงโป๊ะ โอเค จบ นี่ก็จะเป็นขำขันที่ทางบ้านส่งมานะครับ บางทีก็คิดเองบ้างครับ แต่ส่วนใหญ่ก็คือสลับสลับกันครับ มี เอ่อ เงินให้ด้วยนะ คนที่ เอ่อ ส่งมาจากทางบ้านนะครับ ขำขัน นี่จะเป็นพวกซิเวเนียนะครับ เป็นของเล่น นี่ของเล่น อันนี้ผมมีเกือบครบแล้ว อ่า ยักษ์ จริงๆยักษ์ยังอยู่ แต่ว่าผมไม่รู้เอาไว้ไหน ครบทุกตัวยกเว้นตัวนี้ ยักษ์อยู่แต่มันหายไปไหนไม่รู้ นี่ของหนูหิน ของปังปอน อันนี้ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ เหล่าลูกๆของนักเขียนนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นลูกของบก.นะครับ นี่ลูกของบก.นิวนาว น็อบนัท เนม อะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว <coughs> แล้วก็อันนี้นินจา ปังปอน นี่ลูกพี่นิก พีพี อันนี้ลูกพี่อ้อ น้อง น้องอะไรอะ ลูกพี่อ้อ น้อง อ๋อ พลอยใส น้องพลอยใส อ๋อ นิวนาว นิวนาว เนม น็อบ เนตตี้ อ่า โอเค ครบทุกคน นี่จะเป็นหน้าแบบว่าจับเขาคุยกับนักเขียนนะครับ นี่จะเป็นน้องนางเอกนะครับ อ่า อันนี้จะเป็นน้อยนา นี่เป็นยุง นักเขียนหน้าใหม่ ใหม่ แต่จริงๆเขาเคยเขียนที่ เอ่อ ไทยคอมิกมาก่อนครับ น่าจะเป็นพวก เอ่อ มังงะอะไรประมาณนี้ครับ เป็นลายเส้นแบบออกญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อย นี่ก็จะเป็น เอ่อ มังกร แล้วก็ต้น นี่ครับ ของคน มังงะเหมือนกัน อันนี้เป็นพี่เอ๊ะ สุดยอด แก๊กยกให้เขาเลยครับอันนี้ คือแก๊กที่มันง่ายๆ แต่ว่า เอ้ย เรามองข้าม เออ นี่เลย พี่เอ๊ะเลย อันนี้ก็จะเป็นผมนะครับ ตอนถ่ายไม่เห็นรูปตัวเอง ถ้าเห็นนี่ไม่เอาแล้วรูปอย่างเงี้ย โอ้โห ลงมาได้ <laughs> ไม่หล่อเลย อืม โอเค นี่ก็เป็นนักเขียน อันนี้ช่วงครับ โอเค ช่วงนี้ก็เป็นมดตะนอยต้อย หน่อย อะไรมดตะนอย วัตนอยต้อยตีวิทย์เหรอไม่ใช่ เขาชอบเขียนวัตนอยบอกว่าเป็นซีรีส์มากครับเป็นเหมือนเหมือนเมืองนอกเลยครับถ้าเป็นรวมถ้ามีรวมเล่มนี่ผมว่า จะดีมากเลยเป็นแบบว่า อ่าชั้น master class เลย first class เลยอ่ะ master เลยเพราะว่าไม่มีใครเขียนนะครับ อันนี้ก็เป็นนักเขียนครับอันนี้ พี่ครัวนี่พี่ปุ๋ย อันนี้จะเป็นอ่า พี่หมูนะครับพี่หมูนินจา ตอนนี้พี่หมูนินจาเราก็เสียไปแล้วนะครับอืม นี้พี่ต้อมสุพล พี่ต้อมนี่ก็เสียเหมือนกันนะครับเสียไปแล้วครับอ่า เป็นข่าวใหญ่โต อันนี้เป็นพี่อ๊อฟ พี่อ๊อจ๊อกหนูหินอินเตอร์คุณมิ้นนะครับอันนี้ ก็บทสัมภาษณ์ครับ นี่เป็นพี่เฟนนี่ขวัญใจเด็กๆแฟนคลับเหนียวแน่นมาก พี่อ๊อฟก็โหของคนนี้เหนียวแน่นมาก เหนียวแน่นจริงๆครับตอนนี้หนังสือแบบช่วงนั้นขายหัวเราะ อ่าไม่รู้ใครทำเป็นกระแสครับโอ้โห เอาหนังสือมาขายกันเล่มเก่าๆมาขายกันหนู สองพัน สามพันเลยทีเดียวนะครับ หนังสือการ์ตูนเล่มเล่มเดียว อันนี้เป็น แบบเล่มเดียวแบบโหแฟนคลับเยอะมากก็ยังตามหากันอยู่นะครับตอนนี้อืม นี่เป็นพี่นิกครับพี่นิกเขาเป็นโปรกอล์ฟอ่าพี่นิกตอนนี้มี เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะหนังสือออกรวมเล่มครับ ชื่อว่าเล่มระบาป เล่มระบาปนะครับไม่ใช่เล่มระบาด เล่มระบาปไปติดตามกันได้นะครับ พี่อันนี้ก็จะเป็นบก ใช่ไหมบอกแล้วนะฮึบอ่าโอเคอันนี้อวัตอวัตนี่ก็เสียไปแล้วนะครับท่านเสียไปแล้ว แต่ว่าโอ้โหฝีมือลายเส้นนี่นั่นมาก เรียกว่าคลาสสิกสุดๆนี่ก็จะเป็นอ่าอาจุ๋มจิ๋มครับ จุ๋มจิ๋มนี่ก็ยังแข็งแรงอยู่นะครับยัง ยังยังอยู่ตอนนี้ท่านแต่ก่อนท่านเป็นเอ่อทหารอากาศด้วยนะครับนี่ทหารอากาศ เขาเล่ากันมา นี้บกครับนี่โห smart เท่มาก อันนี้จะเป็นมุมบกนะครับอืม นี่บกหุ่นดีกว่าเดิมมากครับเล่นกีฬาโอ้โหยัง ยังแจ่ม อย่าง firm อ่ะแจ่มอะไรเราไปโถ <laughs> โอเคต่อไปก็จะเป็นหน้า หน้าไหนอ่ะ อ่าอันนี้อ่าอันนี้จะเป็นพี่ต่าย อ่าพี่ต่ายนะครับอันนี้สัมภาษณ์พี่ต่าย หลายหน้าหน่อยครับเพราะพี่ต่ายเขาเป็นเอ่อไอดอลไอดอลของเด็กๆโอ้โหสามสี่หน้าเลยทีเดียวเชียวคุยอะไรกันเยอะแยะ <laughs> หยอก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  นี่ ก็ น่าจะหมดแล้วนะครับ อ่าน่าจะหมดแล้วครับอันนี้ อ่าใช่หมดแล้วจริงๆแล้วเนาะหมดแล้ว ไม่มีแล้วนี่ก็จะเป็นการ์ตูนที่คนอื่นเขาแซวมาครับสามช่องจบ โอเค วันนี้เราก็ จบ a day ฉลองร่วมกับขายหัวเราะฉลองครบ หนึ่งพัน เล่มแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยว วันหน้ามีหนังสือการ์ตูนอะไรที่ น่าสนใจอีกเดี๋ยวจะมารีวิวให้ให้กันให้ฟังกันนะครับ สวัสดีครับขอบคุณครับฝากกด ไลค์ด้วยนะครับกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ